สวัสดีค่ะเพื่อนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่องมาดามฝรั่งสวีเดนค่ะ เช่นเคยก็คือมาพูดคุยกันในเรื่องของอาชีพผู้ช่วยพยาบาลที่ประเทศสวีเดนนะคะ แล้ววันนี้ก็คือมาตามสัญญาค่ะ ที่เคยให้ไว้กับ เพื่อนๆเนาะว่าจะเอาตัวอย่างของจดหมายสมัครงานแล้วก็ ประวัติส่วนตัวว่าเขียนยังไงเนาะเผื่อใคร จะใช้เป็น guideline ในการที่จะ สมัครงานในที่ต่างๆนะคะ ก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะ เราก็เอาตัวอย่าง ที่เราเคยใช้สมัครงานเนี่ย มาให้ดูนะคะว่าเราอ่ะเขียนยังไง เขียนจดหมายสมัครงานยังไง แล้วก็เขียนประวัติส่วนตัวยังไงนะคะ ก็ค่ะมาเริ่มกันที่จดหมายสมัครงานก่อนละกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่คือจดหมายสมัครงานนะคะที่เราใช้ ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่า มีชื่อนามสกุลของ Enhetschef ก็คือที่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่า หัวหน้างานเนี่ยหัวหน้าสถานที่ที่รับสมัครเนี่ยเขาเป็นคนเปิดรับสมัครเขาก็จะใส่ชื่อนามสกุลเอาไว้สำหรับติดต่อนะคะ ก็จะมีในส่วนของหน่วยงานก็คือ Funktionsstöd förvaltningen Karlskrona kommun ก็คือมาจาก kommun เนี้ยในหน่วยงานของ ผู้พิการนะคะแล้วก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้แต่ไม่ใช่00นะคะเราใส่ให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะก็ใส่ ชื่อนามสกุลของเขาไปแล้วก็เขียนประมาณนี้นะคะแล้วต่อมาในส่วนของเราก็คือจะมีชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ที่อยู่เรา ที่นี่ก็จะมีรหัสไปรษณีย์แล้วก็ของเมืองที่อยู่ต่างๆอย่างเช่นว่า เราอยู่ที่ฮัสเลอเนี่ยนะคะรหัสไปรษณีย์ก็จะเป็น37365นะคะแล้วก็พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์จะเป็นเบอร์บ้านเบอร์มือถืออะไรก็ได้นะคะที่สามารถที่เขาจะติดต่อเรากลับมาได้นะคะแต่ถ้าแล้วก็ถ้ามีอีเมลก็ใส่อีเมลไปด้วยเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมาเริ่มต้นของในเรื่องของเนื้อจดหมายนะคะก็เขียนว่าเราเขียนที่ไหนก็คือเมืองที่เราอยู่นะคะก็คือแล้วก็มีวันเดือนปีอย่างที่เป็นตัวอย่างตรงนี้นะคะทีนี้เนี่ยตรงนี้มันก็คือ Ansökan om tjänsten som personlig assistent till kvinna i 28 års ålder ก็หมายถึงว่า ตรงนี้มันคือสิ่งที่เขาต้องการพนักงาน นะคะก็คือ personlig assistant ให้กับ ผู้หญิงที่อายุ 28 ปีนะคะก็ใส่ไปตรงนี้นะคะก็จะเขียนเนี่ย ส่วนรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่เราจะเขียนนะคะว่าจะใช้ตัวอักษรประมาณขนาดไหนก็โดยปกติเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 12 นะคะตัวเนี้ย แล้วก็ ใช้วิธีเน้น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  ตัวอักษรเอานะคะว่าสิ่งที่เขาต้องการ แล้วตัวนี้ก็มาคือในส่วนของเนื้อหาของจดหมายสมัครงานนะคะ ก็คือชื่อนามสกุลของเรา อย่างเช่นว่าเรา เนี่ยแล้วก็ heter jag och har en undersköterskeutbildning med funktionsstöd inriktning i maj 2020 มันก็หมายถึงว่าเราชื่อเนี้ยนะแล้วเรา จบการศึกษาจากเนี่ยผู้ช่วยพยาบาลในส่วนของ เรียกอะไรอ่ะ ในส่วนของการดูแลคนพิการเมื่อเดือน พฤษภาปี 2020 นะคะ Samt har ett bilkörkort แล้วก็มีใบขับขี่รถยนต์ด้วยนะคะ Jag har sett annonsen om att söka personlig assistent till kvinna i 28 årsåldern genom funktionsstödförvaltningen med Karlskrona kommun webbsidan ก็หมายถึงว่าเราเนี่ยเห็นประกาศตรงเนี้ย ที่รับสมัคร personlig assistent สำหรับที่จะไปดูผู้หญิงที่อายุ 28 ปีเนี่ย ก็ในส่วนของ ดูแลผู้พิการนะคะจาก เว็บไซต์ของ kommun นะคะ Det är jag intresserad av att jobba med för att skicka ett brev till er เนี่ยแล้วก็ฉันสนใจอยากจะทำงานกับพวกคุณน่ะก็เลยส่งจดหมาย สมัครงานมานะคะ Jag vill gärna fortsätta arbeta inom funktionsförvaltningen hos er ก็หมายถึงว่าฉันอยากจะทำงานดูแลผู้พิการเนี่ยกับพวกคุณนะ för att kunna använda mina kunskap och erfarenhet på rätt sätt ก็หมายถึงว่าอยากจะใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่เนี่ย ได้อย่าง เขาเรียกอะไรมันถูกที่ถูกทางอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ และในส่วนของสุดท้ายก็คือ hoppas att jag fångat ert intresse och ser fram emot ett personligt möte ก็หมายถึงว่าฉันก็หวังว่า ในสิ่งที่ฉันร้องขอไปเนี่ย จะเป็นที่สนใจนะก็คือในเนื้อหาจดหมายสมัครงานตรงเนี้ยจะเป็นที่สนใจของคุณจนเรามีโอกาสได้เจอกันก็หมายถึงว่ามีโอกาสได้เข้ามาถึงขั้น สัมภาษณ์นะคะ ก็ med vänliga hälsningar ก็ขอแสดงความนับถือแล้วก็ลงชื่อเรานะคะไม่ต้องใส่นามสกุลก็ได้ค่ะเราก็ไม่ได้ใส่นะคะเพราะว่าเรามีตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้อยู่แล้วนะคะในส่วนของจดหมายสมัครงานเนี่ยค่ะที่เราใช้ในการที่เราส่งจดหมายไปสมัครงานก็จะประมาณนี้ ก็เอาแบบ เขาเรียกอะไรอะสั้นกระทัดรัดให้ได้ใจความนะคะในส่วนของที่ว่าเราจะไปอธิบาย ประวัติอะไรเราต่างๆเนี่ยก็คือในส่วนของประวัติส่วนตัวเราตรงนั้น แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปถึงในส่วนของการสอบสัมภาษณ์แล้วเราก็ค่อย พูดถึงในรายละเอียดของเราที่มากขึ้นตรงนั้นนะคะ แล้วต่อไปก็คือในส่วนของการเขียนประวัติส่วนตัวนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือประวัติส่วนตัวหรือในภาษาสวีดิชเขาเรียกว่า CV นะคะ มันก็จะเริ่มต้นจากการที่มีชื่อและก็นามสกุลของเรานะคะ รวมทั้งที่อยู่รหัสไปรษณีย์เมืองที่เราอยู่ เช่นเคยค่ะ ถ้ามีอีเมลก็ใส่อีเมลไปด้วย พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถที่จะติดต่อเราได้นะคะ ก็เขียนอย่างนี้เลยค่ะ Personlig profil ก็หมายถึงประวัติส่วนตัวเนี่ยนะคะ ก็เริ่มจากเลยเนี่ยเราก็บอกนะว่าI Thailand bodde jag i Bangkok och jobbade som de säljare för kakel och klinker i många år innan flyttade till Sverige år 2012. Efter jag flyttat hit önskar jag att jobba i vård och omsorg som undersköterska. ก็บอกง่ายๆว่าเรามาจาก เมืองไทยที่ เรามาจากเมืองไทยนะ มาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเราทำงานเป็น เซลล์ขายกระเบื้องทั้งผนังแล้วก็กระเบื้องพื้นนะคะในหลายปีก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่สวีเดนเมื่อปี 2012 หลังจากที่ย้ายมาเนี่ยก็ มีความสนใจมีความปรารถนานะ önskade ก็มีความปรารถนาหรือว่ามีความสนใจอยากจะทำงานในส่วนของ vård omsorg ซึ่งเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ก็มาถึงว่าก็เอาสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาแบบรู้ว่า ในสิ่งที่เราเขียนเนี่ยในการที่เราจะสมัครงานเนี่ยเรามีเป้าหมายในชีวิตยังไงประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็น คร่าวๆอย่างนี้ อันนี้ก็คือ målsättning ก็หมายถึงว่าเป้าหมายของเรานะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากจะทำงาน ในตลาดแรงงานของสวีเดนประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะ ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ ในงาน vårdomsorg เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยพยาบาลในส่วนของการ ดูแลผู้พิการนะคะถ้าเราสมัครในส่วนของดูแลคนแก่ก็จะเป็น äldreforvaltning นะ äldreforvaltning นะคะ ทีนี้เนี่ยก็จะมาถึงในเรื่องของประวัติการทำงานนะคะประวัติการทำงานเนี่ย เราจะเรียงตั้งแต่ ล่าสุดนะคะไปหาอดีตนะคะไปหาอดีตว่าตั้งแต่ปีไหนบ้างก็เอาแบบ ที่มันเกี่ยวข้องกับงานที่เราจะสมัครนะคะอย่างเช่นตอนนี้ของเราเนี่ยเราทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลเพราะนั้นเนี่ย เราก็จะเน้นไปทางประวัติการทำงานเกี่ยวกับผู้ช่วยพยาบาลว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเราผ่านการทำงานอะไร ยังไงมาบ้างนะคะก็คือล่าสุดเนี่ยตั้งแต่1พฤศจิกาจนถึง31 31ธันวานี้นะคะเราก็ จะต้องทำงาน เขาเรียกอะไรเราเป็นเหมือน vikariat ก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ใช่พนักงานประจำอะก็เป็นพนักงานที่ไปแทนคนที่ เขาพนักงานประจำที่เขาลาป่วยอยู่นะจนถึงสิ้นเดือนธันวานะคะ ก็คือมีสัญญา ไปจนถึง สิ้นเดือนธันวานี้ก็คือล่าสุดเลยนะคะ พอแล้วเราก็ย้อนลงมาค่ะว่าเราก็มีช่วงเวลาไหนบ้างที่เราทำงานคราวนี้เราก็ทำงานตั้งแต่เดือน มิถุนาจนถึงเดือนตุลาเนี่ยก็เป็นอันดับแรกเลยก็คือเป็น sommarjobb แล้วก็หลังจาก sommarjobb ก็ประมาณกลางเดือนสิงหานะคะเราก็เลยได้ต่อมาอีกนะเป็น timanställd ยาวมาจนถึง สิ้นเดือนตุลาจนกระทั่ง1พฤศจิกาที่เราได้ contract เป็น vikariat ก็คือมีตารางงานที่ชัดเจนนะคะแต่ว่า timanställd เนี่ยเราจะแค่ลงเวลาไว้แล้วเราก็รอที่เขาจะโทรมาหาเรา เท่านั้นเองนะคะมันจะมีความต่างกันนะคะ แล้วในช่วงเวลาในช่วงปี 20เนี่ยถึงปี 22เนี่ย จากวันนี้ถึงวันนี้เนี่ยก็คือเราทำงานเป็น ผู้ช่วยพยาบาลเหมือนกันค่ะแต่อยู่ในส่วนของ hemtjänst ก็คืออยู่ในส่วนของ äldreforvaltning นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วในช่วงเนี้ยในช่วงปี 2020 เนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนาจนถึงวันที่ 16 กันยา นะก็ ไปทำงานเขาเรียกว่าอะไรอะ sommarjobb เหมือนกันนะคะหลังจากที่เราเรียนจบนะแล้วก็เราฝึกงานที่เนี่ยแล้วเราก็ได้ทำงาน sommarjobb ต่อที่นี่นะคะแล้วก็ย้อนกลับลงไปเมื่อปี 17 ถึงปี 20 เนี่ยก็ตั้งแต่เดือนเมษา ยาวไปจนถึง ประมาณพฤษภานะถึง maj ถึงใจถึง maj månad ถึงพฤษภา ก็เราทำงานอยู่ที่ฮัสเลนะก็เป็น särskilt boende ก็กึ่งกึ่งระหว่าง boende กับ hemtjänst นะคะ แล้วพอย้อนลงไปเนี่ย ก็จะไปถึงปี 2008 ถึง 2013 เนี่ย ก็คือ เรามี เขาเรียกว่าอะไรอะ มีหจกของตัวเองอะนะคะ อยู่ที่เมืองไทยก็คือ ขายเกี่ยวกับ กระเบื้องนะคะ ก็คืองานที่เราเคยทำก่อนหน้านั้นที่เราเป็นลูกจ้าง แล้วก็จนก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่สวีเดนก็คือทำกิจการของตัวเองตรงนี้นะคะ เราย้ายมาปี 12 เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2013 เนี่ยเราย้ายมาที่เนี่ยบริษัทเราหมายถึงว่าห้างหุ้นส่วนเราก็ยังไม่ได้ปิดนะคะ ก็มีต่อเนื่องตรงนั้นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ย้อนยาวลงไปจนถึง ปีที่เราเรียนจบก็คือปี 1094 จนถึง 2008 เนี่ยก็คือเราก็ทำงานอยู่ในวงการกระเบื้องตรงนี้แหละค่ะ มาตลอดนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของที่เป็นในเรื่องของวุฒิการศึกษา utbildningen ก็คือการศึกษานะคะ ก็จะไล่มาเหมือนกันค่ะว่าตั้งแต่ ล่าสุดยาวลงไปจนถึง อดีตนะคะ ก็คือก็ประมาณนี้นะคะ ก็ปี 2019 จน สิงหา 2019 ถึงพฤษภา 2020 เนี่ยก็คือเรียนผู้ช่วยพยาบาลนะคะ มันก็จะมีช่วงเว้นไปปี เขาเรียกอะไรอะปี 2018 นะคะ ก็คือหายไปเลย 1 ปีก็คือหยุดไว้ จะเห็นว่าปี 2017 เนี่ยเรียนไปแค่เทอมเดียวนะคะ แล้วก็หยุดไป แล้วก็เมื่อปี 2014 ถึง 2016 ก็คือไปเรียนอยู่ที่เขาเรียกอะ เหมือนกับว่าเป็นศึกษาผู้ใหญ่อีกที่หนึ่งอะนะคะ อยู่ในส่วนของระดับม.ปลายค่ะ แล้วก็ มันจะมีคอร์สเล็กๆในปี 2014 ในช่วงเดือนมกราถึงเดือน มิถุนาเนี่ยกรกฎา ก็จะมีเกี่ยวกับสำหรับคนที่มาจาก เขาเรียกอะไรย้ายมาเนี่ย แล้วก็มีวุฒิการศึกษาตั้งในระดับปริญญาตรีเนี่ยเขาจะมีคอร์สเนี่ยคอร์สสั้นๆเนี่ยนะคะให้ได้ไปฝึกงานหรือว่าได้ไปใช้ ประสบการณ์ของตัวเองจากที่เคยทำมาเนี่ยว่าทำอะไรอะไรยังไง เราก็ได้ไปฝึกงานค่ะอยู่ในบริษัทที่ขายกระเบื้องนะคะแล้วก็อย่างที่เคยบอกอะค่ะก็ภาษาก็ยังไม่ได้อะไรมากนะคะก็เลย ไม่ได้ทำต่อตรงนั้นก็จบแค่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เราเรียนที่มหาลัยรังสิตเนี่ยในปี 991จนถึง 94 ก็จนจบนะคะก็เนี่ยค่ะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็ ในส่วนของ CV ก็เหมือนกันค่ะว่าเราก็เขียนในส่วนที่เราคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ต่องานที่เราจะไปสมัครนะคะ อันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ไม่ต้องเอามาใส่ไว้ตรงนั้นนะคะ ก็ประมาณอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเนาะก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ กับทุกๆคนนะคะที่ได้เข้ามาดู คลิปของเราคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ประเทศสวีเดนนะคะ
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับตัวอย่างในการเขียนจดหมายสมัครงาน แล้วก็ประวัติส่วนตัวที่ประเทศสวีเดนนะคะ คิดว่าใช้ได้กับใน ทุกๆอาชีพอะค่ะ ก็เพียงแต่ว่าไปเปลี่ยนเนื้อหาเอานะคะ ไม่จำเป็นว่าเฉพาะคนที่อยากทำ อาชีพผู้ช่วยพยาบาลในอาชีพอื่นๆในสาขาอื่นๆก็สามารถใช้ จดหมายสมัครงานแบบนี้ได้นะคะรวมทั้งประวัติส่วนตัวค่ะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้เท่านี้นะคะแล้วคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ